โอ้โห โอ้เนี่ยดูถือว่าใช้ได้ใช้ได้ครับ ดูโทรศัพท์เครื่องนึงขึ้นมาได้นี่ก็โอ้ดูดฝุ่นสบายๆแล้วครับ นี่ เครื่องเป่าลมผม นี่เห็นไหมล่ะบอกแล้ว two in one เลยครับผม โอ้เป็นได้ทั้งเครื่องเป่าลม แล้วก็เครื่องดูดฝุ่นครับโอ้โหดิ เขาก็จะมาในกล่อง premium box set แบบนี้เลยนะครับผม Vediot มาดูกันนะมาดูกันปึ๊บตัวนี้เป็นกล่องกระดาษนะตัวสีดำโอ้โหนี่ครับ ด้านในยังเป็นกระเป๋าลายสวยๆแบบนี้ มองเผินคล้ายๆกับลาย Kevlar เลยครับผมโอ้โหมีหูหิ้วแบบนี้ นี่ โอ้โห โอ้พรีเมียม สมราคาเขาเลยนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกัน ด้านในมีอุปกรณ์อะไรบ้าง แค่กระเป๋านี่ก็สวยหรูดูแพงแล้วครับรูดซิปปึ๊บเปิดขึ้นมาปึ๊บโอ้โหนี่ครับอุปกรณ์อยู่ในนี้ มีตัวเครื่องพร้อมกรองด้านในมาแล้วหนึ่งอันนะครับ แล้วก็มีกรองมาอีก2ตัวเป็นกรองอะไหล่นะครับกรองตัวนี้สามารถเอามาล้างน้ำทำความสะอาดใช้ซ้ำได้นะครับผมนี่แบบนี้เลยเท่ากับว่าได้กรองทั้งหมด 3 ชิ้นแล้วก็มีคู่มือครับพร้อมกับป้ายโลโก้ Vediot ของเขาครับชื่อแบรนด์เขาเลยพกพาไปใช้งานครับติดรถติดเรือไป มันก็จะไม่เสียสีเป็นรอยนั่นเองครับผมมาดูอุปกรณ์เสริมเพิ่มเติมที่เขาให้มาครับโอ้โหหลายชิ้นเลยครับเนี่ย นี่ดิโอ้โหดูดิเนี่ยก็รูดซิปปิดไว้ครับช่องใส่อุปกรณ์โอ้โหนี่ครับเป็นผ้าตะข่ายมาโอ้โหแค่กระเป๋านี่ก็หลายบาทแล้วนะก็จะมีสายชาร์จ USB to Type C มาครับเสียบชาร์จเข้าตรงนี้นะครับผมเป็นเครื่องดูดฝุ่นพกพาแบบไร้สายนั่นเองครับมีแบตเตอรี่ในตัว เวลาใช้งานก็สะดวกครับไม่ต้องมีต่อสายอะไรให้วุ่นวายนะครับผมเสียบชาร์จให้เขาเต็มแล้วก็ใช้งานได้เลย อุปกรณ์เสริมทั้งหมด 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ชิ้นนะครับเยอะแยะมากมายยังไม่รวมกรองตัวนี้อีกนะที่มากับเครื่องดีนะโอ้โหเยอะคุ้มราคาเลยครับผมแบบนี้มีหัวตรงหัวต่อมีแปรงสำหรับปัดทำความสะอาดนะปัดทำความสะอาดที่กรองนะครับนี่เราปัดก่อนแล้วเราค่อยเอาไปล้างทำความสะอาดมาใช้ซ้ำได้ครับมีหัวตรงหัวต่อมานะครับผมนี่หัวแบบแปรงหัวดูดแบบปัดแล้วก็ดูดไปด้วยครับนี่ปัดฝุ่นแล้วก็ดูดไปด้วย หัวเป่าลมนะครับนี่หัวเป่าลมนะโอ้อะแดปเตอร์ต่อโอ้เยอะแยะไปหมด อันนี้ข้อต่อครับนี่อยากจะมาต่อตรงนี้ให้มันยาวขึ้น อยากจะใช้เป็นหัวปลงหัวแปรงนี่ครับผม นี่ลูดปัดแล้วก็ดูดฝุ่นมาในตัวอะไรประมาณนี้ครับผมก็เลือกใช้เอาได้เลยเนาะที่ชอบสุดๆเลยสำหรับเครื่องดูดฝุ่นไร้สายพกพาตัวนี้นะครับคือเป็นได้ทั้งเครื่องดูดฝุ่นแล้วก็เครื่องเป่าลมในตัวเลยครับแบบ 2 in 1 เปิดใช้งานกดปุ่มค้างไว้ นี่มี step 1 step 2กดอีกทีก็เพิ่มเป็น step ที่2กดอีกทีก็ปิดเครื่องแค่นั้นเองครับผม ค้างไว้ นี่ step ที่1ครับผมดูทำงานแล้ว อ่ะดู นะครับผม นี่ครับอ่ะลองดู นี่ครับโอ้โห ดูโทรศัพท์เครื่องนึงเลยอ่ะ โอ้โห โอ้เนี่ยดูถือว่าใช้ได้ใช้ได้ครับดูโทรศัพท์เครื่องนึงขึ้นมาได้นี่ก็โอ้ดูดฝุ่นสบายๆแล้วครับ เวลาจะใช้เป็นเครื่องเป่าลมนะครับนี่ถอดตัวนี้ออกเอาหัวต่อมาครับหัวต่อมาหมุนใส่เข้าไปล็อกตรงนี้เปิดใช้งานครับผม นี่ เครื่องเป่าลมผมโอ้โห นี่เห็นไหมล่ะบอกแล้ว 2 in 1 เลยครับผม โอ้โหเป็นได้ทั้งเครื่องเป่าลม แล้วก็เครื่องดูดฝุ่นครับโอ้โหดีนะใช้งานกันง่ายเลย โอ้โหสุดจริง ก็จัดไปครับท่านใดที่กำลังมองหาเครื่องดูดฝุ่นสารพัดประโยชน์นะครับเป็นได้ทั้งเครื่องดูดฝุ่นแล้วก็เครื่องเป่าลมในตัวเลยแบบ 2 in 1 ครับมีหัวอุปกรณ์มาให้เลือกเปลี่ยนใช้งานได้หลากหลายสารพัดเลยกับเครื่องดูดฝุ่นแบบพกพาไร้สายของVediotตัวนี้ครับขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ